The Cage กรงรักเหลี่ยมใจ ตอนที่ สามสิบสอง Cage กรง ครอบครัวใหญ่อันประกอบไปด้วยพ่ออาหญิงทั้งสามและเกรซกลับจากการจัดการงานที่บริษัทก็กลับมาที่โรงพยาบาล ทั้งหมดแวะเข้าไปดูเด็กจิ๋วในตู้อบ เด็กน้อยยังไม่มีชื่อ เพราะเกรซรอให้น้ำตาลเป็นคนตั้งให้ เจ้าหญิงจึงเป็นชื่อที่คุณแม่บัดหมาดเรียกเล่นๆ เนื่องจากร่างกายทารกน้อย เล็กเท่าฝ่ามือ ทว่ากลับเลี้ยงง่าย นอนหลับตาพริ้ม สองมือวางประสานบนหน้าอกท่ามกลางเสียงเด็กคนอื่นกรีดร้องโวยวาย ตลอดระยะเวลาสามวัน เจ้าหญิงน้อยถูกจัดให้นอนในกล่องพลาสติกใสขนาดพอดีตัว หรือที่เรียกว่าตู้อบ ครอบครัวสามารถเข้าไปเยี่ยมและสัมผัสเด็กน้อย ผ่านทางช่องขนาดไม่ใหญ่นัก อลงกรณ์ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นหนักได้ขนาดนี้ เขาสามารถยืนนิ่งๆ มองชีวิตที่แสนสวยงามตรงหน้าติดต่อกันได้หลายชั่วโมงมือของคนที่ผ่านโลกมามาก ค่อยๆยื่นไปสัมผัสหลานอย่างปลาบปลื้ม จริงๆแล้ว อลงกรณ์อยากสั่งย้ายหลานสาวคนแรกออกไปอยู่บ้านตั้งแต่เมื่อวาน ตู้อบแค่นี้เขาซื้อเป็นร้อยเป็นพันอันก็ยังได้ ติดที่ที่โรงพยาบาลมีหมอดูแลใกล้ชิด พร้อมอุปกรณ์การแพทย์ที่ครบครันกว่า นักธุรกิจใหญ่เริ่มคำนวณว่าหากมีหลานคนต่อไป เขาจะซื้อกิจการโรงพยาบาลไว้ทันหรือไม่ ด้านอาทั้งสามเองก็เห่อหลานคนนี้แบบไม่ห่วงหน้าตา พวกเธอซื้อของให้เจ้าหญิงแบบไม่มีการหารือใดๆระหว่างพี่น้อง ทำให้ตอนนี้เด็กน้อยที่ยังไม่มีกำหนดกลับบ้าน มีเตียงนอน เปลไกว อ่างอาบน้ำ เพลยิม และคอกกั้นเด็กอย่างละสามชุด ยังไม่รวมเสื้อผ้า ตุ๊กตา และของใช้จุกจิกอีกสามกองใหญ่เท่าภูเขาขนาดย่อม เต็มห้องโถงบ้านจนไม่มีที่จะเดิน หลังจากอิ่มเอมกับการเกาะกล่องกระจกใส คนทั้งห้าก็ยกขบวนกันไปหาคุณแม่หลังคลอดที่น่าจะตื่นแล้ว ลมหนาวพัดปะทะผ้าม่านสีขาวปลิวไสว ร่างเล็กบนเตียงรู้สึกตัวนานแล้ว ทว่าไม่ขยับตัว ตาสีน้ำตาลเหมือนชื่อมองออกไปด้านนอกที่เริ่มมืดลง พระอาทิตย์ลดความแดงฉานปล่อยให้พระจันทร์ออกมา มอบแสงอันอบอุ่นแทน ห้องพักผู้ป่วยหลังคลอดโอ่อ่าสมราคา ลูกโป่งสีชมพูหวานแหววถูกจัดวางไว้รายรอบ ดอกไม้สีขาวสายพันธุ์ต่างๆเป็นช่อยาว แซมด้วยตุ๊กตาหมีสีชมพู ยังมีกระดาษติดถ้อยคำแสดงความยินดีอยู่เต็มไปหมด ขณะที่ทำความสะอาดหลังคลอดเสร็จแล้ว น้ำตาลได้เห็นหน้าลูกก่อนจะหมดแรงหลับไป หลังจากเข้าห้องพักฟื้น เธอยังคงหลับไหล มีตื่นมาสลึมสลือดื่มน้ำ ทานอาหารเล็กน้อย แล้วก็นอนต่อ จนล่วงเข้าสู่วันที่สาม น้ำตาลเห็นลูกขณะมีสติเพียงสองครั้งเท่านั้น เจ้าตัวเล็กที่จิ๋วสมชื่อ มีน้ำหนักแรกเกิดเพียง เก้าร้อยห้าสิบ กรัม จมูกโด่งคมออกมาอย่างน่าอิจฉา ดวงตาสีน้ำตาลอ่อนมีแววเอาแต่ใจเหมือนใครบางคน ส่วนแก้มนั้นเป็นสิ่งที่น่าจะเติบโตกว่าอวัยวะอื่นๆในร่างกาย ลูกที่น้ำตาลคลอดออกมานั้นสวยเหลือเกิน น่ารัก น่าหลงไหลจนไม่กล้าจะเดินจากไป หากใช้เวลาร่วมกับลูกนานกว่านี้ น้ำตาลเกรงว่าสุดท้ายเธอจะตัดสินใจหนีออกไปไม่ได้ ใช่ น้ำตาลกำลังวางแผนจะหนี ไม่ใช่หนีจากครอบครัวของเธอ แต่เป็นหนีจากกรงที่ครอบอยู่ตลอด ยี่สิบ กว่าปี น้ำตาลเดินตามทางที่เกรซขีดให้ก้าวไป เป็นในสิ่งที่เกรซแต่งตั้งให้เป็น อยู่ในที่ที่เกรซวางไว้ให้อยู่ และทำในสิ่งที่เกรซล้วนวางหมากให้เธอทำ ตอนนี้น้ำตาลไม่รู้ว่าชีวิตจริงๆของเธอควรเป็นอย่างไร ชีวิตที่ไม่ถูกควบคุมจากใครอีกคน เธออยากลองออกไปใช้ชีวิตอย่างอิสระดู ว่านอกจากเจ้าของกรงที่จองจำมานาน น้ำตาลจะสามารถพบเจอใครได้อีกบ้าง มีอะไรอีกไหมที่เธอชอบและอยากทำ เรื่องของแม่ทำให้ความเจ็บปวดในวัยเด็กของน้ำตาลกลับมา จนนึกหลายๆอย่างที่พยายามมองข้ามขึ้นมาได้ แม่ที่น้ำตาลคิดเสมอมาว่ากำลังมีความสุขอยู่กับใครที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้ เธอได้แต่อวยพรจากใจขอให้แม่พบสิ่งที่แม่ต้องการ ทว่าวันก่อนทุกอย่างก็เหมือนดับวูบลง แม่ตายไปอย่างโดดเดี่ยวเป็นสิบสิบปี ลูกอย่างเธอไม่เคยรู้แม้แต่น้อย ส่วนคนที่รู้ก็เก็บงำเป็นความลับ เพราะแม่นั้นผิดต่อครอบครัวของเขามาก่อน และมันก็คงไม่มีผลกับร่างกายและจิตใจของน้ำตาลขนาดนี้ ถ้าคนคนนั้นไม่ใช่คนที่ครอบครองหัวใจของเธอมาตั้งแต่ต้น เรื่องที่เกรซปิดบังเรื่องของแม่ทำให้น้ำตาลนึกถึงเรื่องราวต่างๆ ที่เก็บไว้ในส่วนลึกในใจมากมาย ในตอนนี้พวกมันยกทัพเดินหน้าออกมาเสียจนเต็มอก เรื่องราวของเด็กผู้หญิงที่ถูกหลอกจนสนิทใจ หลอกให้อยู่คนเดียว หลอกให้หลงคิดว่าเข้าหาเพราะรักใคร่ หลอกให้เรียนต่อตามทางที่มอบให้ หลอกและปิดบังหลายสิ่งที่กระทำลับหลัง เรื่องเหล่านั้นมันค่อยๆย้อมหัวใจน้ำตาลให้กลายเป็นสีดำ น้ำตาลรักเกรซมาก รู้ว่าเกรซเองก็ทำไปเพราะรักเธอ ทว่าตอนนี้กลับไม่สามารถใช้หัวใจให้อภัยเกรซได้จริงๆ น้ำตาลหวังว่าเวลาจะช่วยให้เธอกลับมาหาเจ้าของหัวใจได้ในเร็ววัน พ่อ ตื่นแล้วเหรอลูก เป็นยังไงบ้าง กินน้ำหน่อยไหม เคนวางสมุดการบ้านที่หอบมาทำที่โรงพยาบาลลง เขาเดินเข้าไปหาบุตรสาวคนโตอย่างห่วงใย น้ำตาลไม่มีอาการแทรกซ้อนใด แค่ร่างกายอ่อนแรง ต้องการการพักผ่อนให้เต็มที่เท่านั้น หนู ขออะไรพ่ออย่างหนึ่งได้ไหม เสียงของลูกจริงจังแบบไม่เคยเป็นมาก่อน เคนขมวดคิ้วก่อนจะนั่งลงบนเก้าอี้ข้างเตียง หนูตาลมีอะไรลูก เสียงเคาะประตูพร้อมกับการมาถึงของเกรซและครอบครัวทำเอาห้องพักผู้ป่วยขนาดใหญ่แคบลงไปถนัดตา เมื่อเปิดประตูเข้ามาก็พบเพียงเคนกำลังเก็บของลงกระเป๋า หนูน้ำตาลไปตรวจร่างกายเหรอเคน อลงกรณ์ถามพลางทรุดตัวลงนั่งที่โซฟาใกล้ๆโดยท่าทีสบายๆ เคนวางมือจากสมุดนักเรียนตรงหน้าแล้วเงยหน้ามองคนที่เพิ่งมาถึง พวกเขาล้วนเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุข อลงกรณ์หยิบมือถือขึ้นมาส่งรูปหลานอวดเพื่อนๆ กาญจนา กิตติมาและชนิกากำลังชื่นชมกับเสื้อผ้าเด็กอ่อนที่เพิ่งซื้อมา ส่วนเกรซเอาอาหารเข้าตู้เย็นก่อนจะหันมาสบตากับเขา รอยยิ้มของเกรซค่อยๆจางลง จางลงเรื่อยๆ พร้อมกับหัวคิ้วที่ขมวดเข้มขึ้น เคนไม่สามารถละสายตาออกจากดวงตาสีดำนั้นได้ แล้วก็ไม่สามารถพูดความจริงของคนที่เคยนอนอยู่บนเตียงคนไข้ออกมาด้วยเช่นกัน พ่อเคนคะ น้ำตาลไปไหน เกรซถาม รอยยิ้มใหม่ที่ปั้นแต่งขึ้นบนใบหน้า แสร้งทำเหมือนไม่รู้เรื่อง ไม่สงสัยอะไรทั้งนั้น แต่ว่ามันสั่นไหวเล็กน้อย เคนถอนหายใจ คล้อยหลังน้ำตาลไม่ถึงครึ่งชั่วโมง พวกเกรซก็มา คำสัญญาว่าจะอยู่ข้างลูกเสมอ มันมัดเขาซะจนไม่สามารถปฏิเสธคำขอของน้ำตาลได้ สิ่งที่ลูกอยากได้ ตอนนี้ไม่ใช่ครอบครัว แต่คืออิสระ และเวลาให้ได้คิดไตร่ตรอง น้ำตาลขอให้เขาถ่วงเวลาเพื่อให้เธอได้เดินทางออกไปจากที่นี่ ส่วนจุดหมายคือที่ใดนั้น ลูกไม่ได้ปริปากบอกเขาสักคำ หนูจะติดต่อพ่อทันทีที่ถึงที่นั่น น้ำตาลบอกก่อนจะออกจากห้องไป พ่อเคนคะ น- น้ำตาลอยู่ที่ไหนหรอ เกรซเสียงสั่นพลา น้ำตาเม็ดใหญ่ไหลลงมา ทำให้พ่อและเหล่าอาต่างตกใจ ทว่าคนร่ำไห้กลับจ้องมองเคนไม่ละสายตาเช่นเดิม น้ำตาล ไปแล้วใช่ไหมคะ เคนไม่ตอบ แต่เกรซก็รู้ทันทีจากดวงตาของเขาว่าน้ำตาลได้จากเธอไปแล้ว ผ้าห่มโรงพยาบาลถูกพับเรียบร้อย โทรศัพท์มือถือที่ชาร์จอยู่บนหัวเตียงหายไปอย่างไร้ร่องรอย พร้อมกับเจ้าของของมัน เย็นวันนั้น ลมหนาวได้พัดพาเอาหลายอย่างไป มันหอบเอาร่างเล็กของคนที่ยังไม่แข็งแรงดีไปไกลหลายร้อยกิโลเมตร และยังหอบเอารอยยิ้มกับความสุขของคนในห้องพักผู้ป่วย หมายเลข สี่หนึ่งสอง จางหายไปด้วย สิ่งที่เหลืออยู่มีเพียงหยาดน้ำตา ความโศกเศร้า และความรู้สึกผิดที่ถูกปลดปล่อยออกมาแทน น้ำตาล เขาขอโทษจริงๆ หลังจากเคนยอมรับว่าปล่อยให้ลูกสาวหนีออกไปจากโรงพยาบาล เกรซร้องไห้ไม่หยุด น้ำตาที่ไม่ได้หลั่งไหลมาเกือบปี หลากออกมาราวกับทำนบเขื่อนพัง ไม่เหลือไว้ซึ่งภาพลักษณ์หรือความเงียบขรึมที่เคยสร้างขึ้นมา อลงกรณ์ห้ามทุกคนช่วยเหลือเกรซ แต่ก็เป็นเขาเองที่อยู่เฉยไม่ได้ ไม่รอให้เคนอนุญาตใดๆ เขารีบโทรศัพท์จ้างนักสืบมือดีสองทีม ติดตามหาน้ำตาลโดยด่วน เขาห่วงใย กลัวลูกสะใภ้ไปตกระกำลำบาก ไม่ได้ตั้งใจกลับคำไปช่วยเกรซแต่อย่างใด เลยจริงๆ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปราวกับสัปดาห์ คนในห้องเดินวนไปมาเหมือนเสือติดจั่น ไม่นานนักสืบที่ถูกว่าจ้างก็โทรรายงานเข้ามาว่าพบน้ำตาลแล้ว เธอปลอดภัยดีและกำลังจะเดินทางไปที่ใด อลงกรณ์สั่งให้พวกเขาติดตามไปจนถึงจุดหมายที่น้ำตาลต้องการ ทั้งยังสั่งให้หาคนคอยดูแลน้ำตาลเงียบๆ หากมีเรื่องฉุกเฉินอันใดให้รีบติดต่อเขา หรือตำรวจสถานีใกล้ที่สุดที่ให้เบอร์โทรศัพท์ไปในทันที ตอนนี้เรื่องสกายยังไม่จบ อลงกรณ์เกรงว่ามันจะใช้โอกาสนี้ทำลายน้ำตาล เกรซหยุดน้ำตาตัวเอง นิ่งเงียบ รับฟังความคืบหน้า ฝืนกินข้าวเย็นจนหมดจานเพื่อให้ทุกคนเบาใจ แล้วขอตัวไปดูลูก และคิดว่าจะเอาอย่างไรต่อไปดี คนตัวสูงเดินห่อไหล่คุดคู้ต่างจากขามาที่ความสุขฉายเต็มใบหน้า ทำความสะอาดร่างกายตามระเบียบเรียบร้อย ร่างสูงเพรียวก็เดินมาถึงหน้าตู้อบของลูกสาว ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นลูกของเธอและคนรัก แม่อีกคนของเจ้าหญิงน้อยขอเวลารักษาตัวเองอย่างไม่มีกำหนด น้ำตาลสัญญากับบิดาว่าจะกลับมาหาเกรซ ทว่าเป็นเมื่อใดนั้นไม่สามารถให้คำตอบได้ ถ้อยคำที่ฝากเคนมานั้นแทบจะทำลายความหวังของเกรซไปเกือบครึ่งหนึ่ง หนู อยากให้เกรซลองทบทวนว่าทำอะไรกับหนูและคนที่เข้าใกล้หนูไปบ้าง ในขณะที่เกรซกำลังคิด หนูเองก็จะคิดถึงเรื่องเหล่านั้นเช่นกันค่ะพ่อ สองมือที่แตะสัมผัสใบหน้าเล็กกว่าฝ่ามือสั่นเทา น้ำในตาเริ่มควบคุมไม่อยู่อีกครั้ง มันอยากไหลลงมาให้เนิ่นนาน เท่ากับเวลาที่เกรซทำร้ายคนอื่นลงไป เกรซเป็นคนเห็นแก่ตัว ทำทุกอย่างเพื่อให้น้ำตาลมีเพียงตัวเองเป็นคนสำคัญในชีวิต ที่ผ่านมานั้นก็เป็นอย่างที่น้ำตาลบอก คือเกรซทำร้ายคนอื่นให้ได้สิ่งที่ต้องการมา การแผ้วถางทางเดินให้มาถึงทุกวันนี้ เกรซฟันมีดด้ามคมไม่ยั้ง กระทั่งชีวิตน้อยใหญ่ที่ผ่านมา เธอก็ไล่พวกเขาไป ทั้งขู่ด้วยเสียงหรือกระทำด้วยมีดคม โดยไม่สนใจว่าพวกเขาเหล่านั้นจะเดินต่อไปในทางของตัวเองอย่างไร แม่ไม่ยอมแพ้หรอกนะลูก หนูจะอยู่ข้างๆแม่ใช่ไหม เราจะพาแม่น้ำตาลกลับมาอยู่ด้วยกันนะคะ เราจะทำมันด้วยกัน น้ำตาเม็ดโตหยดลงใส่ตู้อบ เมื่อมือน้อยๆที่เคยประสานตรงอกอย่างเคย กลับเอื้อมขึ้นมาจับมือของเกรซ เกรซหลั่งน้ำตาเป็นม่านไข่มุก ลูกน้อยของเธอรับฟัง เธอและลูกจะสู้ต่อไปเพื่อให้ครอบครัวกลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง หนูคิดถึงแม่น้ำตาลใช่ไหมลูก แม่เกรซเองก็คิดถึง ฉับพลันเจ้าหญิงน้อยลืมตาสบสายตากับมารดา ดวงตาสีดำขลับและน้ำตาลอ่อนสื่อสารกันอย่างเข้าใจ ว่าพวกเธอจะไม่ยอมแพ้ เคนให้คำสัตย์ว่าน้ำตาลจะกลับมาแน่นอน เขาขอให้เกรซรออย่างน้อยหนึ่งเดือน ค่อยไปขอคืนดี และจะเป็นคนคอยติดต่อบุตรสาวทุกวัน เพื่อให้มั่นใจว่าน้ำตาลแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ วัฏจักรชีวิตของคุณแม่มือใหม่อย่างเกรซจึงต้องดูแลลูกคนเดียวและยุ่งเหยิง เกรซผ่านทุกวันไปอย่างยากลำบาก ทั้งความเครียด ปัญหาต่างๆถาโถมเข้ามาเป็นระลอก ในขณะเดียวกัน เกรซก็พยายามทำตามที่รับปากเคนและน้ำตาลไว้ คือหลีกเลี่ยงการติดต่อน้ำตาล หากทนไม่ไหวก็จะส่งข้อความไลน์ทักแชท เฟซบุ๊ก ไปหาแทน ถึงน้ำตาลจะไม่อ่าน อย่างน้อยเกรซก็ได้ระบายออกมาวันที่ห้าของการหนีออกจากโรงพยาบาล น้ำตาลใจแข็งไม่ยอมตอบหรืออ่านข้อความใดๆจากเกรซ ทว่าก็ได้รับการติดต่อด่วนจากบิดาให้ส่งชื่อจริงของเจ้าหญิงน้อยไปให้เขา เคนบอกว่าหากน้ำตาลไม่ตั้งชื่อให้ลูก เกรซก็จะไม่ไปแจ้งเกิดตามระยะเวลา สิบห้า วันที่กฎหมายกำหนด น้ำตาลตรึกตรองอยู่นาน สุดท้ายจึงเลือกหนึ่งชื่อที่คิดว่าเหมาะสมที่สุด เอลิกา มาจาก The Heather Flower หรือว่าดอกเอริกา เป็นไม้พุ่มมีดอกสีขาวไล่ไปจนถึงสีม่วง เติบโตตามหุบเขาในท้องทุ่งหญ้าทางยุโรป น้ำตาลประทับใจในความงามของมันมาก ถึงจะเล็กแต่ก็แข็งแรง ภาพของพุ่มไม้เล็กๆนับพัน เรียงตัวกันปกคลุมหุบเขาจนเป็นสีม่วงขาวสดใส ดูเย็นตาและสวยงาม สีม่วงหมายถึงความงาม สีขาวหมายถึงความฝันที่ถูกเติมเต็ม เอริกา หรือเอลิกา จึงเป็นความฝันที่ถูกเติมเต็มจนสวยงาม ชื่อเอลิกาเหมือนดอกไม้ที่แกชอบดีไหมน้ำตาล แต่ชื่อนี้มีเยอะแล้ว มันจะไปเหมือนคนอื่นเกินไป ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงให้ชื่อเอลิกา ตัวลอเป็นลอลิง ลูกจะได้ซนเหมือนลิงไง เสียงหัวเราะและรอยยิ้มของเกรซปรากฏขึ้นให้ในห้วงคำนึงของน้ำตาล ราวกับว่าเวลาเพิ่งผ่านไปไม่นาน ก่อนหน้านี้พวกเธอมีความสุขมาก ไม่ว่าจะไปไหนก็มีกันและกันเสมอ น้ำตาลคิดถึงมันเหลือเกิน ดานเกรซผ่านสัปดาห์แรกไป พลังชีวิตก็ลดหายไปเกินครึ่ง เธอใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ที่บริษัทและโรงพยาบาล ตื่นเช้าไปทำงาน ตกบ่ายคล้อยก็กลับมาอยู่กับลูกที่โรงพยาบาล เข้าสัปดาห์ที่สอง เจ้าหญิงน้อยยอดนักสู้ก็แข็งแรงขึ้น จนสามารถเผชิญกับแสงและเสียงจากโลกภายนอกได้ คุณหมออนุญาตให้ออกจากตู้อบได้แล้ว แต่ก็ยังต้องรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาล เพื่อตรวจเช็คอวัยวะต่างๆที่เติบโตยังไม่เต็มที่ โดยเฉพาะปอดทั้งสองข้าง ครอบครัวนินเนตราจึงยกบ้านทั้งหลังไปไว้ที่ห้องพักผู้ป่วย วี ไอ พี แทน เกรซยังคงคิดถึงน้ำตาลทุกเสี้ยววินาที เธอใช้เวลาอยู่หลายวัน อยู่ลำพัง นึกถึงความผิดชอบชั่วดี กับสิ่งที่ทำลงไปอย่างที่น้ำตาลฝากไว้ เมื่อคนเห็นแก่สำนึกผิดกับสิ่งที่ได้ทำลงไป เกรซจึงใช้เวลาที่ผ่านมา พยายามติดต่อหาคนในอดีต ที่เกรซทำร้ายพวกเขา โยชิ ตอนนี้ทำงานด้านการทูตเช่นเดียวกับบิดา เกรซไปพบเขาในงานเลี้ยงระดมทุนช่วยเหลือเด็กกำพร้า ใบหน้าที่เคยมีรอยขูดจากช่อดอกกุหลาบ ไม่เหลือริ้วรอยแผลเป็นใดๆ เช่นเดียวกับเด็กหนุ่มที่เติบโตขึ้นโดยไม่คิดแค้นเรื่องราวในอดีต โยชิหัวเราะจนสำลักค็อกเทลในมือ เมื่อเกรซบอกสาเหตุของการดักพบเขาในวันนี้ เขายิ่งไม่เชื่อหูตัวเองว่าเกรซคนหยิ่งสำนึกผิดในสิ่งที่ทำลงไป เขาเองก็เช่นกัน ใช่ว่าจะเป็นคนดี ในตอนนั้นหวังเพียงจะใช้เพื่อนผู้บริสุทธิ์เป็นสะพานไปถึงเป้าหมายเช่นกัน แม้โยชิจะบอกว่าไม่ติดใจอันใด ทว่าเกรซก็กล่าวขอโทษอีกครั้งหนึ่ง อดีตเด็กหนุ่มขี้เล่นแคะหูอยู่หลายทีถึงขนาดให้คู่มั่นสาวชาวญี่ปุ่นช่วยแคะอีกสองทีว่าตนฟังผิดไปหรือไม่ ก่อนลาจากกันโยชิยังอวยพรให้เกรซง้อน้ำตาลได้ไวๆและกระแนะกระแหนเสียงใสว่าหากเอากุหลาบช่อใหญ่ไปง้อขอสาวอย่าลืมเอาคมของมันออกให้หมด หมีเป็นคนที่เกรซหาทางติดต่อได้ยากมากเขาย้ายจากอเมริกาไปต่อปริญญาเอกที่สเปนในขณะที่เกรซบินไปเรียนต่อปริญญาโทในมหาวิทยาลัยเดิมของเขา เกรซต้องรบกวนเวลาอดีตอาจารย์ที่ปรึกษาของตัวเองในการหาอีเมลให้ รอกว่าสองสัปดาห์เกรซก็ได้ในสิ่งที่ต้องการในตอนแรกเกรซไม่คิดว่าหมีจะอ่านหรือตอบกลับมาสิ่งที่เธอทำไว้กับเขามันเลวร้ายมากเกรซจึงเขียนอีเมลบอกเล่าเรื่องในอดีตที่ว่าเธอทำไปเพราะหึงและห่วงน้ำตาลซึ่งไม่สามารถคบหากันได้อย่างเปิดเผยเกรซคิดโง่ๆแบบเด็กๆว่าน้ำตาลนอกใจตัวเองเธอจึงเข้าหาและเสนอให้เขาบอกเลิกน้ำตาลอย่างเจ็บปวดเพื่อสั่งสอนให้คนตัวเล็กเข็ดขยาดกับเพศชายเมื่อหมีทำได้เกรซก็คบกับเขาตามที่บอกซึ่งเป้าหมายก็คือทำให้หมีออกห่างจากน้ำตาลและอยู่ในสายตาของตัวเองที่สุด ซึ่งเดาว่าหมีน่าจะทราบเรื่องนี้หลังจากวันที่เธอบอกเลิกเขา สองวันนับจากนั้นเกรซได้รับอีเมลตอบกลับจากดอกเตอร์อัครพลว่าอยากนัดเจอที่ไหนสักแห่งหมีอยากรู้ว่าเกรซกำลังโกหกอีกครั้งหรือไม่ทั้งคู่จึงนัดเจอกันในสถานที่ที่ผู้คนเยอะแต่เป็นส่วนตัวนั่นคือห้องพักที่โรงพยาบาลของเจ้าหญิงน้อยเอลิกา หมีอึ้งไปในครั้งแรกที่เกรซแนะนำเด็กน้อยให้กับเขาได้รู้จัก เอลิปลายตามองคุณลุงหมีรูปหล่อในชุดสูทสากลก่อนจะเบะปากเล็กๆแล้วเบือนหน้าหนี เห็นปฏิกิริยานั้นหมีมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ว่าทารกคนนี้คือผลผลิตของเกรซผู้เย็นชาโดยแท้จริง เกรซและหมีใช้เวลาพูดคุยกันถึงเรื่องราวเก่าๆตั้งแต่บ่ายสามจนถึงค่ำมืดขณะเขารับประทานอาหารเย็นตามคำเชื้อเชิญจากอลงกรณ์ หมีมองเกรซป้อนขวดนมทีละน้อยให้ลูกพร้อมกล่อมนอนอย่างไม่เชื่อสายตา เขาเคยโกรธและปวดร้าวเหลือเกินในสิ่งที่เกรซทำลงไปแต่ใบหน้าน่ารักของเด็กน้อยที่เกรซคอยอุ้มกล่อมนอนก็ทำให้คิดถึงความดีของแม่อีกคน ตอนนี้เขาไม่รู้สึกติดค้างใดๆแล้วคำสาปแช่งให้เกรซถูกทิ้งอย่างเจ็บปวดทรมานหมีขอถอนมันออกในใจ เขาอวยพรให้เกรซและคนยิ้มง่ายกลับมาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข พี่ขอบใจเกรซมากนะที่ยังคิดถึงกัน วันหน้าเกรซ น้ำตาล แล้วก็พี่ เรานัดกินข้าวด้วยกันอีกทีละกันนะ แต่ พี่ขอพูดอะไรสักสามคำสั้นๆก่อนได้ไหม มันเป็น เอ่อ เป็นสิ่งที่พี่อยากพูดมานานแล้ว แล้วพี่อะพูดครั้งเดียว แล้วก็จะไม่พูดถึงมันอีกเลย ได้สิ อะไรคะ ที่น้ำตาลหนีไปอะเกรซ พี่รู้สึก รู้สึกสมน้ำหน้าเกรซนะ สมน้ำหน้าจริงๆนะ อาจารย์วิศวะสุดแสบเดินจากไปพร้อมกับเสียงหัวเราะไม่เกรงใจพยาบาลที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ ปล่อยให้คุณแม่ผู้ถูกเมียทิ้ง ยืนเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟัน อยากจะชูนิ้วกลางใส่เขาใจจะขาด ถัดมาอีกวัน ฟ้าและพนักงานอีกสองคนถูกเรียกเข้ามาพบในห้องทำงานของประธานบริษัทลูกที่นินเนตเทคโอเวอร์มา เกรซและครอบครัวไม่ได้ไล่พวกเขาออก แต่ส่งพวกเขาย้ายมาตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นในบริษัทที่เล็กลงแทน การถูกย้ายอาจจะมองว่าเป็นการลดสวัสดิการและเงินเดือน ในความเป็นจริงแล้ว พวกเขาได้รับเงินตอบแทนตามตำแหน่งที่สูงขึ้นมากกว่าที่ทำในนินเนตเสียอีก ฟ้าเป็นคนสุดท้ายที่เข้ามาหลังจากเกรซเอ่ยขอโทษและปรับความเข้าใจกับภพและกิ๊กเรียบร้อยแล้ว วิศวกรหนุ่มเป็นหัวหน้าบริษัทลูกและได้ลงโครงการใหญ่ด้วยตนเอง ตำแหน่งเขาใหญ่กว่าทั้งสองคนที่ผ่านมา ทว่าฟ้ากลับพูดน้อยกว่าทุกคน เขาไม่พอใจที่จู่ๆถูกเสนอแกมบังคับให้ย้ายออกมา ถึงตอนหลังจะรู้แล้วว่าตัวเองก็มีส่วนผิดที่ไปแตะต้องคนของลูกสาวเจ้าของบริษัท แต่เกรซไม่ได้แขวนป้ายห้อยคอน้ำตาลไว้ ใครเล่าจะไปตรัสรู้ ถึงตอนนี้จะรู้แล้ว คนอกหักหมาดๆก็ยังไม่พอใจอยู่ดี คุณฟ้ายังไม่พอใจที่ถูกย้ายมาที่นี่ใช่ไหมคะ เกรซถาม เธอพยายามลดมาดของผู้บริหารลงกึ่งหนึ่ง เพื่อให้ฟ้าวางใจว่าเกรซมาดี แต่นางพญาก็ยังเป็นนางพญา กว่าจะพูดให้สองคนก่อนหน้าลดความระแวงไปได้ ก็ต้องจิบน้ำอยู่หลายคำ ผมชอบน้องน้ำตาลจริงๆนะครับ คำตอบที่ไม่ตรงกับคำถามของเขา ทำเอานางพญา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยืดตัวขึ้น ดวงตาคมจับจ้องชายหนุ่มตรงหน้าอยู่คู่ ก่อนเกรซจะพ่นลมหายใจออกมา ดิฉันทราบเรื่องนี้ดี ถึงได้ให้หัวหน้าเก่าของคุณเสนอให้คุณย้ายมาที่นี่ คุณเกรซกลัวว่าน้องน้ำตาลจะชอบผมใช่ไหมครับ คุณไม่เชื่อมั่นในความรักของน้องน้ำตาลเหรอ ใช่ และนั่นเป็นสาเหตุที่ดิฉันต้องถูกทิ้งให้เลี้ยงลูกคนเดียวแบบนี้ เพราะไม่เชื่อมั่นและไม่ไว้ใจ แต่ก่อนที่จะตัดสินดิฉัน ดิฉันอยากให้คุณฟ้าเข้าใจก่อน ว่าความรักของเรามันแตกต่างจากชายและหญิง ทั้งในมุมมองแล้วก็ความเป็นจริง ความรักแบบผู้หญิงมันแทบไม่มีโอกาสยืนในสังคมเลย เกรซไม่ลังเล เธอตอบเขาอย่างฉะฉาน ราวกับสิ่งนั้นคือคำพูดที่เกรซอยากจะประกาศให้คนอื่นได้รับรู้ ตลอดมาเกรซรักแต่ไม่เชื่อใจคนรักของตัวเองเลย คนถูกทิ้งก้มลงมองแหวนนิลที่เหมือนกับอีกวง ซึ่งมอบให้น้ำตาลไปตั้งแต่สมัยเรียน แล้วเงยหน้าขึ้นมามองเขา กว่าจะมาถึงวันนี้ ดิฉันต้องฝ่าฟันกับอะไรมามากมาย ขณะที่กำลังพยายามอย่างหนัก ดิฉันไม่อาจปล่อยให้ใครมาทำให้น้ำตาลไขว้เขวได้แม้แต่น้อย นั่นหมายความว่าสิ่งที่ทำมาตลอดเกือบสิบปีจะล้มลง ชีวิตของดิฉันก็เช่นกัน ฟ้าขอคำสัญญาจากเกรซว่าจะให้โอกาสเขาได้กลับไปเข้าบริษัทนินเนตอีกครั้ง ในฐานะผู้ชิงตำแหน่งเก้าอี้หัวหน้าวิศวกรแลกกับคำขอโทษ เกรซตอบตกลงทันที เพราะแต่เดิมฟ้าก็เป็นตัวเต็งในตำแหน่งรองหัวหน้าอยู่แล้ว เขาเป็นคนหัวสมัยใหม่ ทั้งยังมีฝีมือและสามารถนำเสนอไอเดียใหม่ๆอยู่เสมอ เกรซขอให้เขาฝึกฝนให้เต็มที่ แสดงฝีมือให้เป็นที่ยอมรับ แล้วตำแหน่งที่ว่าจะลอยมาหาเขาเอง เกรซคุยกับผู้คนจนเธอเริ่มเหนื่อย อาการปวดหัวตุบๆเริ่มกลับมาอีกครั้ง กระนั้นเธอก็พร้อมสำหรับการคุยกับคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ และจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจาก นุ่น เกรซไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร เพื่อนคนนี้ถึงได้ย้ายสาขาไปในช่วงรอยต่อของเทอม บางข่าวก็ว่าเป็นเพราะนุ่นเรียนเอกภาษาอังกฤษไม่ไหว จึงเลือกไปต่อในสาขาการท่องเที่ยวและการโรงแรมแทน แต่ก่อนที่นุ่นจะย้ายไปไม่ถึงเดือน พวกเธอมีปากเสียงกัน เรื่องระยะห่างที่เกรซอยากให้อีกฝ่ายไม่เข้าใกล้น้ำตาลมากจนเกินไป นอกจากนี้สาเหตุว่าทำไมถึงเลือกติดต่อนุ่นเป็นคนสุดท้าย ก็เพราะในตอนนี้น้ำตาลอยู่กับนุ่นที่เกาะช้าง นักสืบรายงานมาว่าน้ำตาลติดต่อนุ่น จากนั้นจึงออกจากโรงพยาบาลไป การเดินทางไกลด้วยรถทัวร์ทำให้คนตัวเล็กที่เพิ่งคลอดลูกได้ไม่กี่วัน เพลียจนผล็อยหลับไปเกือบหนึ่งวันเต็ม ตอนนี้นุ่นเป็นพนักงานต้อนรับในโรงแรมแห่งหนึ่งที่เกาะช้าง นุ่นต้อนรับและดูแลน้ำตาลเป็นอย่างดี จากวันที่น้ำตาลหนีไปจนถึงวันนี้ก็ล่วงเลยเข้าเป็นวันที่ ยี่สิบสาม แล้ว ถึงเวลาอันสมควรที่เกรซจะเริ่มติดต่อแม่ของลูกแล้ว